นี่ครับพระเนรอยู่นั่น
ถ่ายวิดีโอหน่อย
ขึ้นมาเลย <laughs> หลวงพ่อกำลังโบกมือให้ วัดประเดือนะกำลังถ่ายรูปอยู่ สงสัยจะเป็นพระครูที พ่ออะไรครับแต่อะไรครับ ไม่มีใครมองเลยครับ
เดี๋ยวดิ
พี่นี่ก็กำลัง พี่นี่ก็กำลัง ไป
นี่ดิ
ฮะ ฮะบอโอ้ มันคือรันวะ นี่นี่ด้วยวะ
โดนเลย
นี่นี่อ่ะ
โอ้ยแค่ให้เข้าไปเข้าเลยไม่เป็นไรครับ
เขาปิดแอร์โรงแรมแล้วเลย
อันนี้ก็อยู่ข้างล่าง อยู่พูน มีใครเข้ามาเลย
เริ่ม ว่างนะแต่ว่างนะ
ไม่มีใครเห็นเรา
อาจารย์ปิยะซับแดงนี่
ฮะ
อาจารย์ปิยะซับแดง
ไหน
ใครเล่ามึงเนี่ย
เนี่ยดิ ไหนเราอยู่ทางไหนนุ่ม
ดูคนอื่นมีความสุขดีกว่า
กำลังทยอยมา
สองสาม
อย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดังครับเดี๋ยวจบแล้ว
เชียงใหม่ มาจากเชียงรายนี่เหรอครับ มาจากเชียงรายครับ อำเภอเชียงรุ่งครับ
อ๋อ มาเชียงรุ้ง ขึ้นมาชั้นสูงสุดแล้วนะครับ ชั้นสูงสุดมีทั้งหมด39ชั้น แม่นอยู่บ่ โอ้ <laughs> นั่งพักก่อน โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เย็นดีเนาะ ฮะ อธิษฐานเนี่ยไหว้พระเลย สารีริกธาตุ ลุงขอกล้องเนี่ย ลุง ขอกล้อง ไป นม นม สองปุ่มนี่ห้ามกดเด้อ กดปุ่มนี่
พอแล้ว
ว่างอยู่แล้วบ่
บ่
เออ ไป <laughs> เออ ไปดิ ลุกขึ้น
ไปทำไมลุกขึ้น ยังก็รถ
ตอนนี้ขึ้นมาสูงสุด แล้วก็จะไปลงที่ชั้นที่ 29 ตอนนี้อยู่ที่ชั้นไหน 35 บ่ นม ชั้นไหนนี่ 36 มีเลย 36 ชั้น แล้วก็จะลงไปชั้นที่ 29 แม่นปะ ฮะ ลงใส่ล่ะ ทางลง
ลงแล้วบ่
ฮะ
ลงทางนี้
ลงใส่ หอโหวต หอโหวต